insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News องครักษ์ตู่ หดหู่และดูออก ฟาดนิด้าโพล แปด ปีนายก ควรลงเก้าอี้ สาม ป คนไม่เอา ว่าด้วยการสำรวจของนิด้าโพลเรื่อง แปด ปีนายกรัฐมนตรีกับอนาคตทางการเมืองของสามปที่มีประเด็นร้อนขึ้นมา หลังผลปรากฏคนส่วนใหญ่ของกลุ่มตัวอย่างร้อยละ หกสิบสี่จุดสองห้า ระบุว่านายกรัฐมนตรีควรประกาศว่า แปด ปี คืออยู่ในตำแหน่งไม่เกิน ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเนื้อหาของนิด้าโพลครั้งนี้ยังระบุอนาคตทางการเมืองของสามปที่ประชาชนเชื่อว่ายังคงมีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังการเลือกตั้งสมัยหน้า พบว่ากลุ่มตัวอย่างร้อยละ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งแปด ระบุว่าเชื่อว่าทั้งสามปจะไม่มีบทบาททางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาล รองลงมาร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเจ็ด ระบุว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ร้อยละ สิบเก้าจุดหนึ่งสี่ ระบุว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา และร้อยละ ห้าจุดหนึ่งแปด ระบุว่าไม่ทราบ ไม่ตอบ ไม่สนใจ ท้ายที่สุดเมื่อถามถึงบุคคลในกลุ่มสามปที่ประชาชนต้องการให้มีบทบาทในการจัดตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งสมัยหน้า พบว่าตัวอย่างร้อยละ แปดสิบจุดศูนย์สาม ระบุว่าไม่ต้องการให้ทั้งสามปมีบทบาททางการเมืองในการจัดตั้งรัฐบาลภายหลังการเลือกตั้งสมัยหน้ารองลงมาร้อยละ สิบสี่จุดสองห้า ระบุว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา ร้อยละ เจ็ดจุดสามเก้า ระบุว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ร้อยละ เจ็ดจุดหนึ่งหก ระบุว่าพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ร้อยละ หนึ่งจุดสี่ห้า ระบุว่าไม่ทราบไม่ตอบไม่แน่ใจ เมื่อผลออกมาแพร่ออกทางสื่อ องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่เจ้าเก่า อย่างแรมโบ้ เสกสกลอัฏฐาวงศ์ อดีตผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี ถึงกับออกอาการหัวร้อน เสกสกลด้อยค่านิด้าโพลเป็นการใหญ่ หาว่านั่งเทียนธรรม เสมือนมีธงชี้นำ ไม่ควรทำตัวเหนือองค์กรอิสระ และไม่สมควรที่จะทำให้ประชาชนเกิดความสับสน พร้อมกับยกซุปเปอร์โพล โพลอีกสำนักมาเปรียบเทียบว่าข้อมูลสำรวจของนิด้าโพลขัดแย้งกันกับตรงข้ามผลสำรวจของซุปเปอร์โพล ที่ประชาชนส่วนใหญ่ต้องการให้นายกประยุทธ์อยู่บริหารประเทศอย่างต่อเนื่อง เพราะมีผลงานชัดเจน องครักษ์พิทักษ์ลุงตู่ยังตั้งคำถามว่านิด้าโพลทำแบบนี้เพื่ออะไร และทำเพื่อใครหรือไม่ หรือมีธงชักนำ ใครสั่งมา มีเป้าหมายทางการเมือง ทำลายนายกใช่หรือไม่การสำรวจของนิด้าแต่ไหนแต่ไรมามีชื่อว่าเป็นสำนักโพลที่ได้รับความน่าเชื่อถือที่แรมโบ้ตั้งคำถาม เกรงว่าจะย้อนกลับมาเข้าตัวเองมากกว่า ถ้าแรมโบ้ทำใจให้กว้างว่านี่เป็นเสียงประชาชน พร้อมน้อมรับกระจกสะท้อน เชื่อว่าจะได้ใจคนมากกว่าการทำหน้าที่องครักษ์แบบหลับหูหลับตา ฟาดฝ่ายตรงข้ามลูกเดียวงานนี้ประชาชนรู้สึกอย่างไรกับรัฐบาลลุงตู่ที่อยู่มา แปด ปี และไม่เชื่อว่าลุงสามปอจะกลับมามีบทบาทเข้าถึงแสดงออกทางความคิด นิด้าก็ทำไปตามหลักวิชาการของการทำโพล ขณะที่แรมโบ้ทนรับฟังไม่ได้ ถามว่าประชาชนจะเลือกใคร โหวตให้ใคร ระหว่างนิด้า เวอร์ซัส เสกสกล ก็ถามใจเธอดูนะจ๊ะขณะที่อนาคตทางการเมืองของพลเอกประยุทธ์และพี่น้องสามปอ พลเอกประวิตรและพลเอกอนุพงษ์ยังเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับเลือกตั้งสมัยหน้าจะกลับมาได้หรือไม่ คอการเมืองเวลานี้จึงโฟกัสไปที่ตัวเลือกแคนดิเดตนายกที่มีโอกาสความเป็นไปได้สูงแน่นอนว่าหนึ่งในแคนดิเดตที่ในตอนนี้ไปไหนมาไหนถูกจับตามอง ย่อมเป็นหมอหนูอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ท่าทีล่าสุดของหมอหนูระหว่างไปหาเสียงที่ลพบุรี เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสสำหรับการเลือกตั้งครั้งหน้านอกจากอ้อนชาวลพบุรีที่มาร่วมกิจกรรมกว่า ห้าพัน คน รีวิวผลงานพรรคภูมิใจไทย พูดแล้วทำ ทั้งนโยบายกัญชาทางการแพทย์ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ ฟอกไตฟรี มะเร็งรักษาทุกที่ เรื่องอำนวยความสะดวกด้านการศึกษาแก่ผู้กู้กยศ การผลักดันสร้างสะพานข้ามเกาะลันตา และชูโครงการพักชำระหนี้ระยะเวลา สาม ปี ที่จะแก้ปัญหาผลกระทบโควิด งานนี้เห็นว่าหมอหนูดูคึกเป็นพิเศษเมื่อถูกถามถึงเรื่องการเป็นนายกรัฐมนตรีว่าพรรคจะส่งใครเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งอนุทินตอบว่าในประเพณีของพรรคภูมิใจไทยเราจะเสนอชื่อหัวหน้าพรรคที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนเดียวมาโดยตลอด ก่อนจะทิ้งวาทะเลือกมาเยอะๆพี่น้องไม่ต้องเกรงใจ ถ้าจะเป็นนายกก็ต้องเป็น ส่วนอุ๊งอิ๊ง นางสาวแพทองธารชินวัตร หัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย ที่ยกขบวนขึ้นเหนือไประดมพลที่เจียงไฮ้เพื่อไทยมาเหนือสุด ยังคงไม่แสดงท่าทีชัดเจนว่าจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยหรือไม่ นางสาวแพทองธารบอกว่าเป็นคำถามยอดฮิตในทุกเวที ถามทุกครั้ง แต่ก็ออกตัวว่าคนที่เหมาะสมที่สุด เป็นคนที่ประชาชนไว้ใจ คนนั้นแหละที่น่าจะเป็นคนนำพาประเทศ ต้องไปติดตามกันต่อว่าใครจะมาใครจะไป เลือกตั้งเมื่อไหร่ก็เห็นกัน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากผู้จัดการออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ